นั่นไง
บอสให้โอกาสเหรอคะ
ไอ้นั่น
จี้ปู่เหรียญปู่มีของใช่ไหมคะมีค่ะเหรียญปู่มีค่ะสไลเดอร์2สไลเดอร์6ไปก่อน CF แล้วทักไลน์ที่1ปักหมุดทักไลน์ลูกค้านั่นคือมิจฉาชีพลูกค้า CF แล้วลูกค้าต้องทักไลน์หาร้านหนึ่งเท่านั้นนะคะลูกค้าบอกว่าอยากบูชา แต่แบบอยากได้ราคาไม่แพงธูปค่ะ159 บาทจะส่งฟรีลูกค้าบูชาธูปไปแล้วลูกค้าอยู่ในกลุ่มปีหนึ่งเฉลี่ยแล้ววันหนึ่งยังไม่ถึง1 บาทเลยค่ะ ขอบคุณนะคะพี่อักษรนะคะ หนึ่งให้แล้วนะเอาให้ทันนะพี่สิริพ่อสิริชัยพ่อจ๋าพ่อไปให้ทันเลย น้องให้แล้ว
ไปยืด
ตอนนี้ไป หลักมาเว้ากับข้าเจ้าไม่โดน ไป ลอยมาพอกันละบ่ละดนใคร CF แล้วทักไลน์ที่1ปักหมุดเลยค่ะเดี๋ยวอีก5 นาทีหนึ่งจะปิดไลฟ์ไปจับปิงปองแล้วจ้า มีสั่งมาครบทุกรุ่นแฟนพันธ์แท้ขอบคุณนะคะพี่ ลุงกาลันเหรอคะหนึ่งอ่านถูกไหม เดี๋ยวแอดมินหนึ่งไล่ตอบนะคะทุกคนค่ะแอดมินหนึ่งไล่ตอบแน่นอนตอบครบทุกคนแน่นอนหนึ่งการันตีเลยนะคะ แม่ หนึ่งจะไปจับปิงปอง บนออกอะไรอะ848
ใช่ 848ล่าง89
8 ใคร CF แล้วทักไลน์นะ เดี๋ยวถ้าใครรออะไรเงี้ยเดี๋ยวหนึ่งค่อยกลับมาไลฟ์ที่หลังหนึ่งขอรีบไปเอาแนวทางก่อน วันนี้เชื่อไหมเล่นหุ้นเลขเต็งอะ ได้มา69,000อะ เอาจริงไม่โกหกดูดิ
ก็หุ้นไม่เข้าหุ้นเข้าหมดเลย ปุริเย่อะ
ไหนเล่นอะไรหรอ
นู่นอะปุริเย่อะเช้าบ่าย
โอเคเดี๋ยวพรุ่งนี้เราเล่นด้วย
เกลียเสียงเกลียเสียง พัดหน้ามากระจายเลย
เดี๋ยวพรุ่งนี้เล่นด้วย
เฮีย
โอ้ยมึงก็เกินไป
มึงก็ว่ากูอ่ะ
แม่
พวกมึงอะ ตั้งแต่มีตัวบองแล้ว มึงเข้าใจกูไหม
เหมือนอีบองเลยนะรู้ตัวปะแล้วมึงไปเอาอีบองมาเปิดดิของไอ้ไมค์อ่ะ
ไม่ใช่มึงคือกูเข้าใจไหมกูอยู่หน้างานอยู่พี่แป๊กจะไปถามพี่แป๊กกูไม่ถามแล้วไอ้ห่าบองคืออะไรวะเรายังไม่ได้คิดถึงอีตัวกระบองเพชรไง
แล้วคิดอยู่
อีเนี่ยนี่ป้าน้าหัวเราะกูป้านุ้ยหัวเราะกูจ้ะ
ไปดูเลยจ้ะเหมือนมาก
เอออีบองอามอีห่านี่ไม่ต้องทำเงินเดือนให้มันนะ
โคตรเหมือนอะเนี่ยมึงไปเอาบองมาเปิดดิ เหมือนปะ
เมื่อเช้านะหนูเฮียไอ้เจ๊เฮียแม่นั่งอยู่โทรหาเจ๊แนนก็โทรมาแม่รับ ฮัลโหล
เออจะยานทำไมวะ
สามคนถามคน
เราอยากไงว่าน้ำคือเราอยู่
อ่ะใคร CF แล้วทักไลน์ที่1ปักหมุดร้านหนึ่งไม่มีแอดมินทักหาลูกค้าใครทักหาลูกค้านั่นคือมิจฉาชีพเดี๋ยวหนึ่งขออนุญาตไปล้วงปิงปองก่อนขออนุญาตไปล้วงปิงปองก่อนนะคะเดี๋ยวจะรีบลงให้ในกลุ่มเลยนะคะเดี๋ยวจะรีบลงให้ในกลุ่มเลยนะแม่ๆนะ จะรีบลงให้ในกลุ่มเลยนะคะ
ไหน ขออนุญาตไปล้วง
ค่ะ
เฮ้ยเปิดไหมเปิดแอร์ไหม เออว่ะขอโทษเดี๋ยวขอโทษลืมเอา
ลบบัญชีไลน์เก่าไปให้ขอให้ดึงเข้ากลุ่มอีกรอบได้ไหมคะหรือต้องสั่งของใหม่ต้องสั่งของใหม่นะคะหนึ่งแจ้งแล้วนะงวดนี้สีม่วงค่ะงวดนี้สีม่วงนะคะหนึ่งแจ้งแล้วนะถ้าหนึ่งไม่ได้ต่อหนึ่งไม่ได้อ่านคอมเมนต์ใครหนึ่งขอโทษนะคะแปลว่าหนึ่งไม่เห็นดูขออนุญาตก่อนนะ
ข้อมือข้างซ้ายบูชาเท่าไหร่คะข้อมือข้างซ้ายข้อมือข้างซ้าย
ข้อมือข้างซ้าย
โอ้
กี่บาทคะข้อมือซ้ายกี่บาท
โอ้
เดี๋ยวนะจะเอาข้อมือเลย
เนี่ยเหรอคะ
แม่ข้อมือข้างซ้ายบูชาเท่าไหร่คะ10
โอ้
บาทค่ะลูกค้า
โอ้ ดูหน้านะคะ
เจ๊ CF เลยนะ10 บาท
โอ้ อ่ะ ใครอยากได้ข้อมือข้างซ้ายก็จะพูดตามข้อมือข้างซ้ายอีก CF แล้วทักไลน์ที่1ปักหมุดใครเข้ากลุ่มไม่ทันเอาแนวทางฟรีไปก่อนค่ะเฮงก่อนปังก่อนค่อยกลับมาบูชาย้ำ เฮงก่อนปังก่อนค่อยกลับมาบูชาใครเป็นสายออกกำลังกายสายสไลเดอร์จัดเลยค่ะ วิ่งรูด2ค่ะเน้นที่2วิ่งรูด2กับ6เน้น2นะคะวิ่งรูด2กับ6เน้นที่2นะคะ แคปหน้าจอนะ1 2 3 4 5 6 7 8 9และ10นะคะ1 2 3 4 5 6 7 8 9และ10 CF แล้วทักไลน์ที่1ปักหมุดนะคะวันนี้ปล่อยแค่นี้ก่อนนะคะเดี๋ยวหนึ่งขอไปจับปิงปองก่อนเลยเดี๋ยวค่อยกลับมานะ ธูป159 บาทจะส่งฟรี1ชุดได้10ชิ้นค่ะอยากได้แนวทางนอยลาวไทยอยากได้อะไรหยิบขึ้นมาขอได้เลยค่ะเพราะทำพิธีปลุกเสกมาแล้วนะคะ หินถูกหวย299 บาทจัดส่งฟรีและแถมธูปให้ค่ะเหมาะสำหรับคนชอบเล่นหวยชอบเสี่ยงโชคเสี่ยงดวงนะคะอยากได้ในด้านของโชคลาภค่ะ